เชิญท่านพลณัฐตามด้วยคุณบุญยิ่งนิติกาญจนานะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมภณณัฏฐ์ ศรีอินทร์สุทธิ์ผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทยขออนุญาตหารือกับท่านประธานหนึ่งเรื่องคือเรื่องโครงการก่อสร้างกำแพงคอนกรีตหุ้มด้วยยางธรรมชาติแบบ อาร์ เอฟ บี บนถนนทางหลวง นบหนึ่งศูนย์ศูนย์สองระยะทาง เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ขณะนี้โครงการได้ดำเนินการอยู่นะครับกำลังติดตั้ง แผงคอนกรีตนะครับ ในส่วนการจราจรพี่น้องประชาชนก็ได้ใช้สัญจรนะครับก็ได้ทราบถึงปัญหาและได้นำเรียนไปยังผู้นำชุมชนผ่านไปถึงผู้อำนวยการทางหลวงชนบทเจ้าของโครงการในเรื่องของทัศนวิสัยในการมองเห็นตามทางโค้งจุดทางร่วมทางแยกและจุดยูเทิร์นที่ยังไม่ลงตัว ขณะเดียวกันทางหลวงชนบทก็ได้ นัดฟัง ความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนนะครับโดยมีท่านวิทยาชพานนท์นายอำเภอบางบัวทองและท่านพิรุณวิมลอักษรนายอำเภอไทรน้อยรวมทั้งท่านสสวันชัยเจริญนนทสิทธิ์สสเขตที่ห้าจังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทยและผมรวมทั้งในส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องโดยมีผู้นำชุมชนอันได้แก่ท่านกำนันพิทักษ์อยู่สุขกำนันตำบลบางรักพัฒนาและตัวแทนพี่น้องประชาชนได้ให้ข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังจากนั้นท่านนายอำเภอ ได้นำเรียนไปยังท่านดรสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเพื่อประสานงานกับผอ.ทางหลวงชนบทจังหวัดนนทบุรีเมื่อวานผมได้มีโอกาสสอบถามท่านผู้ว่าถึงความคืบหน้าในโครงการท่านผู้ว่าได้แจ้งระงับโครงการดังกล่าว ท่านประธานที่เคารพครับ จะเป็นผลประโยชน์ดีที่สุดกับพี่น้องประชาชนฝากท่านประธานนำเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมผ่านไปยังอธิบดีกรมทางหลวงชนบทประสานงานกับทางหลวงจังหวัดนนทบุรีเพื่อร่วมลงพื้นที่กับพี่น้องประชาชน ในการที่จะกำหนดจุด ต่างๆบนถนนสายดังกล่าวเพื่อให้เหมาะสมกับกายภาพของถนนเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนต่อไปกราบขอบคุณด้วยความเคารพครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ